คำอภิปรายรายวิชาพละศึกษานะครับ รู้และเข้าใจธรรมชาติและการเจริญเติบโตการพัฒนาของมนุษย์ และการอธิบายหน้าที่ของอวัยวะภายนอกและภายใน และการดูแลรักษาครับ2นะครับ เข้าใจความแตกต่างระหว่างเพศชายและเพศหญิงครับ มีทักษะการดำเนินชีวิต การเคลื่อนไหวทางกายภาพสอดคล้องกับอุปกรณ์ ประกอบกิจกรรมการเล่นกีฬามีวินัยการเคารพสิทธิกฎกติกามีน้ำใจเป็นนักกีฬาครับและเสริมสร้างสุขภาพได้ด้วยครับ3นะครับ รู้เข้าใจถึงคุณค่าของการเล่นกีฬาเกมกติกา หรือกิจกรรมกีฬาพื้นบ้านนันทนาการและการมีน้ำใจของนักกีฬาครับ ต่อไปนะครับ เป็นคำอธิบายรายวิชาศิลปะนะครับ และดนตรีหนึ่งเลยนะครับ เรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าชื่นชมครับเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของขนาดสิ่งของต่างๆ รอบตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นม่านหลอดไฟด้านหลังครับแอร์ครับนี่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งของนะครับสองนะครับ ได้สร้างงานทัศนศิลป์โดยใช้การทดลองใช้สีนะครับ เช่นการผสมสีเทคนิคง่ายๆเหมือนกับเอาสีแดงมาผสมกับสีเหลืองเพื่อให้ได้เป็นสีส้มนั่นเองครับวาดรูประบายสีตามธรรมชาติ ใช้ความรู้สึกของตนเอง วาดงานทัศนศิลป์ออกมาครับ และสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับสามนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทำนองรูปแบบของจังหวะความเร็วของจังหวะดนตรีนะครับ โน้ตดนตรีไทยและดนตรีสากล ร้องเพลงโดยใช้เสียงที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับ และการเก็บรักษาเครื่องดนตรีของตัวเองนะครับ ให้ปลอดภัยและยังคงใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นครับ
คำอธิบายรายวิชาการงานอาชีพ 1. รู้วิธีการทำงาน ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือ ประโยชน์ของอุปกรณ์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้น การประหยัดออม การตรงต่อเวลา 2. บอกอธิบายความหมายความสำคัญของอาชีพขั้นตอนการทำงาน ใช้ระบบเหตุผลในการทำงานให้บรรลุเป้าหมาย ประโยชน์และโทษ ใช้พลังงานทรัพยากรในการทำงานอย่างประหยัดการออมเศรษฐกิจพอเพียง 3. เพื่อให้รู้ความเข้าใจการจัดการทำงาน และมีทักษะการทำงานร่วมกันอย่างมีมารยาทในการทำงานกับสมาชิกในครอบครัวและผู้อื่นคำอธิบายรายวิชาภาษาต่างประเทศ 1. ปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆ และคำขอร้องง่ายๆ การฟังระบุตัวอักษรและเสียง อ่านออกเสียงคำ สะกดคำ และอ่านประโยคง่ายๆ ถูกต้องตามหลักการอ่าน 2. อ่านออกเสียง สะกดการฟัง พูด เลือกระบุคำตอบต่างๆ พูดตอบโต้ ใช้บอกจัดหมวดหมู่ ทำท่าประกอบร่วมกับกิจกรรม เพื่อให้ความรู้ความคิดความเข้าใจความสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคม มีคุณธรรมจริยธรรม 3. ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเทศกาลวันสำคัญ งานฉลอง ชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของภาษา การเข้าร่วมกิจกรรมภาษาและวัฒนธรรมความสนใจ บอกความเหมือนความแตกต่างระหว่างการออกเสียงประโยชน์ชนิดต่างๆ
ครับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับของโรงเรียนหลงหลาวโรงเรียนหลงหลาวเนี่ยได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงได้ฝึกปฏิบัติและค้นพบความถนัดด้วยตนเองครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาตัวเองตามศักยภาพ พัฒนาการเรียนรู้อย่างรอบด้านครับเพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบทั้งร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ และสังคม เสริมสร้างให้เป็นผู้ที่มีศีลธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปลูกฝังให้สร้างจิตสำนึก การกระทำประโยชน์เพื่อสังคม สามารถจัดการตัวเองได้ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขครับ โรงเรียนหลงหลาวเนี่ยได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกันครับ ลักษณะที่1นะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ กิจกรรมแนะแนว เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมตนเอง และพัฒนาผู้เรียนให้รู้จักตนเองครับ รู้จักสิ่งแวดล้อม สามารถตัดสินใจ คิดแก้ปัญหา กำหนดเป้าหมาย วางแผนชีวิตทั้งการเรียนและอาชีพ โดยนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องเข้าร่วมกิจกรรมในแนวนี้นะครับ เป็นเวลา 40 ชั่วโมงต่อปีการศึกษาครับ ลักษณะที่2นะครับก็คือกิจกรรมนักเรียน เป็นกิจกรรมที่มุ่งเน้นพัฒนาระเบียบวินัยครับ ความเป็นผู้นำที่ดีและผู้ตามที่ดี รับผิดชอบ ทำงานร่วมกัน รู้จักแก้ปัญหา ตัดสินใจที่เหมาะสมครับ ควรมีเหตุผลในการแบ่งปัน เอื้ออาทรและสมานฉันท์ครับ รู้จักคิดวิเคราะห์ กิจกรรมนักเรียนเนี่ยประกอบด้วยกิจกรรมลูกเสือครับ เนตรนารี นักเรียนทุกคนต้องเข้าร่วมกิจกรรมนี้ครับ เป็นเวลา 30 ชั่วโมงต่อปีการศึกษาครับ ส่วนกิจกรรมชุมนุมนักเรียนเนี่ยทุกคนต้องเข้าร่วม 40 ชั่วโมงต่อปีการศึกษาเช่นเดียวกันครับ กิจกรรมสุดท้ายนะครับก็คือกิจกรรมเพื่อสังคมและสาธารณประโยชน์ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมครับ ชุมชน ท้องถิ่นตามความสนใจและอาสาสมัครของนักเรียนครับ เพื่อให้แสดงถึงความรับผิดชอบ ความดีงาม ความเสียสละ และการมีจิตสาธารณะครับ เช่น กิจกรรมอาสาพัฒนาต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นชุมชนท้องถิ่นหรืออะไรแล้วแต่นักเรียนได้เลยครับ กิจกรรมนี้นะครับก็ให้นักเรียนทุกคนเนี่ยเข้าร่วมเป็นเวลา 10 ชั่วโมงต่อปีการศึกษาครับ
อธิบายรายวิชาชุมนุม กิจกรรมชุมนุมสร้างสรรค์ด้วยลีลามือระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6 1. ปฏิบัติตามความสนใจ ความถนัด และความต้องการของตน 2. มีความรู้ความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ให้เกิดประสบการณ์ ทั้งทางวิชาการและวิชาชีพศักยภาพ 3. ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม 4. มุ่งมั่นในการทำงาน ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างวิถีประชาธิปไตย 5. ประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างกิจกรรมชุมนุมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6 1. นักเรียนเกิดทักษะในการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน 2. นักเรียนมีความรู้ด้านคอมพิวเตอร์นำมาใช้ในงานต่างๆ 3. นักเรียนพัฒนาความรู้ความสามารถด้านการคิดวิเคราะห์สังเคราะห์ 4. นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรมในค่านิยมอันพึงประสงค์ต่างๆ 5. นักเรียนมีมนุษยสัมพันธ์ในการทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่น กิจกรรมชุมนุมเศรษฐกิจพอเพียงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6 1. เพื่อฝึกทักษะการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงได้แก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การเลี้ยงไก่พื้นเมือง การปลูกปลาดุกในบ่อซีเมนต์ การปลูกผักสวนครัว 2. เพื่อฝึกนิสัยการทำงานอยู่อย่างพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
คำอธิบายรายวิชาชุมนุม กิจกรรมชุมนุมภาษาจีน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6จุดประสงค์นะครับ 1. นักเรียนสามารถอ่าน เขียน และออกเสียงอักษรได้ 2. ใช้คำศัพท์ภาษาจีนเบื้องต้นในการสื่อสาร การฟัง การพูด การอ่าน และการเขียนได้ 3. รู้และเข้าใจความแตกต่างและเหมือนวัฒนธรรมไทยและจีนครับ กิจกรรมชุมนุมภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6จุดประสงค์นะครับ ข้อ 1 ปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจ ความถนัด และความต้องการของตน 2. อ่านออกเสียงบทร้อยแก้วร้อยกรองได้อย่างถูกต้องตามอักขระวิธี 3. เขียนได้ถูกต้องตามหลักภาษาไทย 4. ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม 5. นักเรียนมีความตระหนักเห็นคุณค่าของภาษาไทยในฐานะภาษาประจำชาติครับ กิจกรรมชุมนุมคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6จุดประสงค์นะครับผม ข้อที่ 1 เพื่อให้นักเรียนมองเห็นความสำคัญของคณิตศาสตร์ในชีวิตประจำวัน 2. เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจความสนุก ความสุข ในการเข้าร่วมกิจกรรมในวิชาคณิตศาสตร์ ข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนได้ปฏิบัติกิจกรรมตามที่ตนเองถนัดและสนใจ ข้อ 4 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีทัศนคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ข้อ 5 เพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นและได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ข้อ 6 นักเรียนสามารถเป็นตัวแทนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางคณิตศาสตร์ได้ครับ เกณฑ์การจบการศึกษา เกณฑ์การจบการศึกษาระดับประถมศึกษา ข้อที่ 1 ผู้เรียนต้องเรียนวิชาพื้นฐานจำนวน 5,040 ชั่วโมง และรายวิชาเพิ่มเติม กิจกรรมเพิ่มเติมจำนวน 480 ชั่วโมง ข้อที่ 2 ผู้เรียนต้องมีผลการประเมินรายวิชาพื้นฐานระดับ 1 ขึ้นไปทุกวิชา ข้อที่ 3 ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนผ่านเกณฑ์การประเมินในระดับผ่านขึ้นไป ข้อที่ 4 ผู้เรียนมีผลประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับผ่านเกณฑ์ ระดับผ่านขึ้นไป ข้อที่ 5 ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีผลการประเมินผ่านทุกกิจกรรม